ค่ะมื้อนี้นนทิยาจะพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไปตามแนวทางของน้าจารย์น้าจารย์ให้วิ่งสองบนนะคะให้สองหกออกสองเจ็ดให้วิ่งเก้าล่างให้เก้าห้าออกแปดห้านะคะสำหรับงวดนี้ให้มาแล้วจะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะช่วงอาจารย์ ลมพัดลมเพมาพออยู่บ้านบริจับขึ้นเวทีเลย แนวทางของน้าจารย์งวดที่ผ่านมาให้ให้วิ่งห้าล่างให้เก้าห้าเลขออกแปดห้าพี่น้อง ข้างบนกับเขาวิ่งสองกับสี่นะคะ เขาเลขเขาเลขวิ่งทั้งบนทั้งล่าง
เสียดายเลย
จับคู่ให้บ่ถึกนะคะ
สอง สองหกเสียดายอยู่
ให้สองหกออกสองเจ็ดให้เก้าห้าออกแปดห้า
ย่างละแต้มนะ
เอ้ยเอาไม่เอาไม่มีเขาไม่รุดค่ะ
เซ็ง
มื้อนี้ไปไสมา
ไปเฮ็ดงาน
เอาคือบ่หยุดวันอาทิตย์ได้นี่
ไปสองรอบพุ่นละวันอาทิตย์
อ่าสิไปรอบใดอีก
หกทุ่มไปอีก
เขาเจ้าจ่ายจักแรง
แรงเดียวละ
ไป
เพราะว่า
ไปสองรอบบ่จ่ายสามแรงสี่แรงบ่
ไปเฮ็ดซ้ำเฮ็ดแทนนะที่นาบ่ได้ไป
อื
ที่นาหยุด
มเอาสงกรานต์หยุดบ่
หยุดวันที่สิบห้า
อืม
สิบสามสิบสี่ไปเฮ็ดงาน
ยากสงกรานต์ย่านน้ำบ่มาตาม วันนี้เฮ็ดแล้วมันบ่น่ะ
เฮ็ดไว้แล้วล่ะแต่ว่ามันเป็นสูตรเต็มอยู่
สูตรเต็มอยู่
เออ
โค้งสุดท้ายสิให้มื้อใด
เดี๋ยว ประมาณจัก วันเสาร์ก็ได้
วันเสาร์เสาร์เสาร์
เสาร์สิฮอดนี่ โดนบ่
มื้อนี้วันหยัง
มื้อนี้
มื้อนี้วันอาทิตย์
เออ
ก็อีกอาทิตย์หนึ่ง
เมื่อวันศุกร์ก็ได้
อืม บ่เป็นหยังมื้อใดเอาที่เจ้าสะดวกกันละ
ถ้าหยุดก็วันเสาร์ล่ะมันสำบาย
มื้อนี้แยกบนแยกล่างคือเก่าบ่
วันนี้ บ่บ่แย่หรอก
วิ่งบนล่างเลยบ่
แม่น วันนี้
วิ่งบนล่าง
เดี๋ยวจักอาทิตย์สิจังสิแยกให้
ให้น้อยๆคือเพิ่นนะ วิ่งบนล่างวิ่งตัวใดนะอาจารย์
เก้ากับเจ็ด
วิ่งเก้ากับเจ็ดอยู่ใกล้ถนนจักหน่อยเด้อพี่น้องตอนนี้ขณะนี้อยู่
เอา ห้าเก้า
อันวิ่งเก้ากับเจ็ดนี่เน้นตัวใด
เน้นเก้า
เน้นเลขเก้า ห้าเก้า
ห้าห้า
ห้าห้า
แล้วก็ หกเจ็ด
หกเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
เอาซ้ำนี่แหละ
เน้นตัวใดนะอาจารย์ห้าเก้าห้าห้าหกเจ็ดหนึ่งเจ็ด
เน้นห้าเก้าละ
เน้นห้าเก้า เรามีสามตัวบ่
นี่อยู่
สามตัวมีตัวใดเนี่ย
เก้าหนึ่ง หกหนึ่งเก้า
หกหนึ่งเก้า
หก หกศูนย์เก้า
หกศูนย์เก้า
สองตัวเท่านี้ละ เลข
หกหนึ่งเก้าหกศูนย์เก้าเน้นตัวใดนะอาจารย์
สามตัว มักหนึ่งเก้าละ
อ่าเลขสองตัวกับเลขสามตัวบ่คือกันเหตุและผลเพราะว่าเลขสองตัวมันสามารถไปได้บนล่างมันบ่
แม่นคือเก้านี่มัน โอกาสไป ไปบนหลายก็ล่างพุ่นล่ะ
อ๋อ
ก็เลยว่า เอาไปชุดเต็มกัน
จ้า มีส่ำนี้แม่นบ่
แม่นมีส่ำนี้ล่ะ
อ้าวพี่น้องแนวทางของน้าจารย์งวดวันที่สองพฤษภาคมสองห้าหกแปดวิ่งบนล่างวิ่งเก้ากับเจ็ด เน้นที่เลขเก้าจับคู่หายหาเก้าหาหาหกเจ็ดหนึ่งเจ็ดเน้นหาเก้านะคะเลขสองตัวนะคะเลขสามตัวหกหนึ่งเก้าหกศูนย์เก้าเน้นที่หกหนึ่งเก้านะคะ นะคะเพิ่นให้สุดเต็มมาก่อนเดี๋ยวโค้งสุดท้ายจะให้น้อยๆแม่นบ่
แม่น
จังซี่
เพราะ เดี๋ยวนี้คือหาแนวใส่เก้าแล้ว
หรือรอรอ รอฝันประกอบอ่ะ
ก็บ่รอล่ะสิไปไล่ตัดไล่สูตรเอาสูตร
หาแนวใส่เก้า
แม่น เพราะคิดว่า มันสิมาบนหลายก็ล่างพุ่นล่ะเก้า
จ้า
แต่เจ็ดนี่ สิมาล่าง เดี๋ยวนี้ก็เลยบ่ทันกล้าแยกเดี๋ยวให้เป็นไล่ก่อน
จ้า มักมักเน้นเน้นเก้าบนแม่นบ่
แม่นเน้นเก้าบนนั่น
เน้นเก้าบน เน้นบน
เพราะว่า เก้ามันสิไปบนล่างไงนะแต่ว่าเจ็ดนี่ยึดพื้นว่าล่างล่ะ
เลขวิ่งเจ้าแน่นอนอีหลีเนาะ
เออ
อ๋อเจ็ดนี่เจ็ดนี่วิ่งล่างมันบ่
แม่นน่ะธรรมดาแต่ว่า ได้บ่ทันกล้าเว้า แน่นอนปานใดนะให้เป็นไล่สูตรเทียบอีกก่อน
จ้า เพียงแต่ว่าจับคู่บ่ถูกซื่อๆเนาะ
แม่น คือก็ไปไกลใครได้มาอยู่ไกลนี่นะเพราะเสียดาย
ให้สองหกออกสองเจ็ดให้แปดให้เก้าหาออกแปดหาเนาะอย่างละแต้ม
เออ เออ ว่าเลขวิ่งมันเข้าอยู่แต่ส่วนมากมันจับ
จับคู่
จับคู่มันจะพลาดเพราะหยังเขาเรียกมาน้อย คือเรียกตัวเขามักมาซื่อ
จ้า
บัดนี้
เฉียดแต้มหนึ่งเนาะ
เออถ้ามา งวดสุดท้ายสิได้สองเจ็ดอยู่
บ่
เพราะว่า มันมางวดสุดท้ายบัดนี้ ก็เลย เจ้าของก็สิซื้อยังบ่ได้ซื้อหรอก ค่ายากเจ้าของก็เลยเขียนไว้
ยากสงกรานต์เนาะสงกรานต์มาทาย
อืมเขียนไว้ซื่อ
ยากเพราะว่าคันทายอยู่เรือนแม่ต้อยเขาเจ้าเล่นน้ำแล้วเขาเจ้าไอ้นี่ไหมหมอลำซิ่งไหมแม่ตุ้ย
เออ
สิ่งมือกัน
มื้อนั้นไหม
บ่บ่บ่ได้หยุดบ่ทันได้หยุดเด้อ
บ่
หมอลำซิ่งยังเป็นเว้นเลยมั้ย
เออ วันที่สิบห้ายังได้หยุด
บ่วันที่สิบห้าหนูบ่ได้มาเลยเด็กน้อยเล่นน้ำเต็มบ่ไปไสเลยได้บ่ได้โค้งสุดท้าย
เออ เออ แม่น คือคือมันมันก็ล่าไว้แล้วล่ะแม่นบ่ล่ะ
แม่น
เดี๋ยวก็พี่น้องมาเอิ้นไป
อืม อ้าวสรุปแนวทางของน้าจารย์งวดวันที่สองพฤษภาคมสองห้าหกแปดนะคะเพิ่นให้เลขวิ่งเลขแลน วิ่งเก้าเน้นบนวิ่งเจ็ดเน้นล่างนะคะจับคู่ให้ห้าเก้าห้าห้าหกเจ็ดหนึ่งเจ็ดนะคะ เน้นห้าเก้าเน้นบนกันล่าง เลขสามตัว หกหนึ่งเก้าหกศูนย์เก้านะคะ ค่ะ
เอาเจ็ดนี่
เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
ซื้อตารางอย่างเดียวก็ได้ ถ้ามี
มันมันใจเจ็ดล่างมันบ่
แม่น
มันใจเจ็ดล่าง มันใจเก้าบน หาเก้าตามหลายงวดแล้วเด้มาหันออกอยู่
แม่น เออ
ถ้ามันมากก็สิมางวดนี้แม่นบ่
แม่น
นะคะ ให้ เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของน้าจารย์นะคะ ขอบคุณหลาย ๆ ที่ให้แนวทางใกล้ๆมือจังจะให้โค้งสุดท้ายเดี๋ยวมาตามนำกันบ่เกินอาทิตย์หนึงเนาะ
แม่น เออวันเสาร์
ช่วงไหนเขาขึ้น
เดี๋ยวดิ เริ่มมื้อแลงนี่ล่ะ เขา
ภายในภายในอาทิตย์
อาทิตย์
ภายในวันจันทร์ไปนี่นี่ อาทิตย์หนึ่งนี่คืออยู่อยู่บ้านแม่นบ่
เพิ่น แม่น
เออเนี่ยหนูหนูมามื้อใดก็ได้ตัวซั่นน่ะ
ว่านี่แม่น
คันมาหานี่ต้องไปหาอยู่ร้านแม่ต้อยแม่นบ่
แม่นส่วนมากไปเฮ็ดงานอยู่หั่น
จ้ะจ้ะเอาจังมาตามนำกันนะคะ
เออ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เพราะว่า จันทร์ฮอดศุกร์เฮ็ดงานเสาร์อาทิตย์หยุดนะ
อืม
คือมื้อแลงไปเฮ็ด
ช่วงนี้เขากลางคืน
แม่น
กลางเว้นก็รับจอบเฮ็ดไฟอยู่นำบ้านก็
คันมีคนมาเอิ้นก็ไปนั่นล่ะ
อนุมาหนูก็ เจออยู่ภายในอาทิตย์นี้เจออยู่นับจากวันจันทร์ไปนี่
แม่น
ได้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 เดี๋ยวมาตามนำกัน